วันนี้ผมจะเอากบไม้ทรงคิ้วไปตกปลา มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า
โอ้โหลงแบบนั้นเลย โอ้ my gosh นั่นเลย มายังไงวะน่ะโอ้โหอยู่ดีๆแม่งมาลงน้ำเลย อะไร อะไร What the fuck เชี่ยแมงผู้ ตกใจมันนึกว่าแตน โอ้โหแต่แมงผู้ก็อุ้ยเชี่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 ยแต่แมงผู้ก็ อุ้ยเชี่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 ย ผู้ประสบภัย โก้โก้
ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยเด้อถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไป
ว้าว นี่ครับกบคิ้ว เดี๋ยวมาลองดูกัน ลองดู action นี้เป็นจังได อุ้ย เอ้า เอ้า action ไม่ออก คือจังสิวะ เอ้ยนั่นน่ะเออมันออกแค่นั้นน่ะทำไมวะ
ไอ้ลุง กล้วยก็กินแต่ว่าน้ำมันลึกโพด กิน มันเหลือแล้ว
อ๋อ
ปล่อยมันเป็นก็ปล่อยมันกิน มันซากันน้ำเสีย มันนิดเดียวมันใครจะดอกเอาขึ้น วายนะ
อุ้ย action ไม่ออกว่ะ
จ้ะบ่ บ่เป็นแนวดอก
นั่นนั่นมันมันมันออกแค่นั้นอะ หรือมันต้องตีไกลๆวะ
เฮ็ดที่กันแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
เออมันออกแค่นั้นอะ
นี่เล็กๆของเขา
เออเนี่ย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 มันจะเป็นแบบนั้นอะ
มันไม่เหลือสักคนเลย
เนี่ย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 เออ action ออกแล้ว เนี่ยแต่พอมาถึงนี้มันก็ อ๋อมันต้องยกคันเหรอ อ๋อมันต้องยกคันอ๋อ
มองมองน้ำมันไหลลง
<laughs>
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ กบคิ้วราคาถูก นะครับผม action มันไม่ค่อยออกเท่าไหร่วะสำหรับผมนะแต่ตีไปไกลๆน่าจะออกนะครับแต่อันนี้คือตีใกล้ๆมันไม่ค่อย ดูนะ เออเนี่ยมันมันออกแค่นี้ แต่ก็น่าจะใช้ได้อยู่เดี๋ยวเราไปลองกัน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองออกหมายกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม let's go มันจะคือบ่ล่ะ โอ้โห มันเฮเลยนะ ตรงนี้เขาไหนยังไม่ได้ลงมั้งมั้ง ลองดูดูจากสองใหม่ไปแต่สองใหม่นะ อุ๊ยเชี่ย ตรงไหนวะ เฮ้ย action ได้อยู่นะ เฮ้ย action ได้เลยอะ อุ้ย กัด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  เห็นนะ อ้าว อ้าวไม่กัดแล้วอ่ะ action โคตรดี ใช่เหรอ อุ้ย อยู่ไหมนะ โอ้โห action โคตรดีอะ โคตรชอบเลย โอ้ โอ้ สะกิดปลายอยู่ขานิดนึง ลงเลย เนี่ยแต่แต่รูนี่น่าโดนมากเลย ฟองอะไรวะนะ มันมีฟองว่ะ ฟองอะไรไม่รู้ เนี่ยฟองเหมือนจะโดเลย ฟองอะไรวะ หายแล้ว น่ะเนี่ยขึ้นอีกแล้ว ฟองอะไรวะ เนี่ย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  ฟองอะไรวะ ไอ้ดูใหญ่ เนี่ยฟอง ไม่มันฟองอะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ยเหมือนไอ้โดเลยเนี่ย เห็นป่ะ เนี่ย เนี่ยเนี่ย มันเพิ่งขึ้นเลยเมื่อกี้ แต่ไม่โดนว่ะมันคือมันคือฟองอะไรวะทุกคน ผมงงมากเลย นี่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  ย้ายมานี่แล้วเนี่ย ฟองลูกคอกวะ หายแล้ว น่ะเนี่ยขึ้นอีกแล้ว ฟองอะไรวะ เนี่ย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  อะไรปะ ไอ้ดูใหญ่ เนี่ยฟอง ไม่มันฟองอะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ยเหมือนไอ้โดเลยเนี่ย เห็นป่ะ เนี่ย เนี่ยเนี่ย มันเพิ่งขึ้นเลยเมื่อกี้ แต่ไม่โดนว่ะมันคือมันคือฟองอะไรวะทุกคน ผมงงมากเลย นี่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  ย้ายมานี่แล้วเนี่ย ฟองลูกคอกบอ เนี่ยเห็นปะ เออเห็นปะเนี่ย ย้ายมาแล้ว อะไรวะ เฮ้ย ฟองอะไรวะน่าจะฟองลูกคอกมั้งเปล่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไปได้นะ ก็วันนี้ก็ค่ำแล้วไปหากินทำซุกี้กินดีกว่าผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นปลาชะโดนะครับหรือไม่ก็เป็นคอกคอกปลาชะโดหรือคอกปลาอะไรสักอย่างที่ตัวใหญ่ชิบหายเลยผมลองเอ่อตีตีกอดูนะครับดูพุ่มนั้นนะ แบบเผื่อเผื่อมันมีไอโดแต่ว่าไม่น่าจะมีหรอก เพราะมันเงียบชิบหายเลยโอเค ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้วันแรกกับการตีกบคิ้วเดี๋ยวรอดูวันที่สองว่าเราจะ แห้วหรือเปล่านะครับ สำหรับการตีกบคิ้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันวันที่สอง Let's go แล้วก็ต้องเจอ แบบนี้อีกแล้วเหรอ น้ำมันหมด โอ้ดีนะว่าหมดใกล้ๆบ้าน
มาเดี๋ยวเขาคืน
<laughs> ฮะ เดี๋ยวนะ ใส่ใส่ใส่
เดี๋ยวจะคืนเดี๋ยวจะ
ขึ้นทำไม
ใช่
ไปครับเข้าสู่วันที่สองของการ ตีเหยื่อไม้วู้ นี่ กบคิ้วกบคิ้วโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับ <laughs> คันแดงน้ำมันหมดเกลี้ยงเลยโอ้เซ็งเลยว่ะ อุตส่าห์แบบขับง่ายขับดี แต่มันยังแดกน้ำมันชิบหายเลย แต่ธรรมดาแล้วครับเพราะว่า รถมันก็ต้องกินน้ำมันเป็นธรรมดาแต่ดูก่อนว่าคันนี้มันเป็นยังไง มีน้ำมันเปล่า โอ้มีอยู่แม่งถ้าหมดกลางทางนี่ชิบหายอ่ะโอ้หลายอยู่หลายอยู่ โซนิกยังไม่กินน้ำมันเท่าไอ้คันนี้เลยโอ้โหโอเค อะไรวะ ไปทุกคนเดี๋ยวเดินทางกันเลย เอาตัวร้ายไป <laughs> ชิวๆชิวๆ let's go ตาติดบอเนาะเครื่องเย็น เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ติดสักที วันนี้น่าจะตอนเช้าๆนี่ยังจะไม่ น่าจะยังไม่มีใครมากางมองมั้ง <laughs> โอ้โห เมื่อวานแหนี่ชิบหายเลยนะแต่เช้า ต้องใช้กบดำน้ำอะเมื่อวานผมพูดไว้นะว่าตอนนั้นมัน มันกัดเว้ย ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะกัดหรือเปล่าแต่ก็ขอสักตัวเถอะเออ action โคตรดี นกเยอะฮะน้ำมันตื้นเลยวะ <laughs> น้ำโคตรตื้นเลยชิบหาย เดี๋ยวลอง ลอง เหยื่อดำน้ำดิค้างคาว ตีแหลกไม่แดกย้ายใหม่ฮะ เชี่ยงู งูอีกแล้ว โอ้ งูเยอะจังมาหมายเนี่ย โอ้โหลงแบบนั้นเลย โอ้ my gosh โอ้ มายังไงวะน่ะโอ้โหอยู่ดีๆแม่งมาลงน้ำเลย อะไรเนี่ย อะไร What the fuck โอเคหมายนี้จบ
A few moments later.
เชี่ยแมงผู้ ตกใจมันนึกว่าแตน โอ้โหแต่แมงผู้ก็อุ้ยเชี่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 ย แมงผู้ก็ เชี่ยผู้ประสบภัยสัตว์ เชี่ยแมงผู้สัตว์มันไม่เห็นกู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  แมงผู้แตกลัง โอ้โห ดีนะแม่งไม่ใช่แตน <coughs> แม่งเอ้ย หลังแมงผู้โอ้โห เกือบแล้วกูเกือบโดน เกือบโดนตอดหัวแล้ว โอ้ฟัก